ข้าพระองค์นำหัวใจของข้าพระองค์เข้ามา เฝ้าพระองค์ ข้าพระองค์นำทุกสิ่งในชีวิต ทั้งสิ่งที่ เป็นภาระ และสิ่งที่เป็นความสำเร็จในชีวิต ที่พระเจ้าทรงช่วยข้าพระองค์มา ข้าพระองค์นำเข้ามา เฝ้าพระองค์ เพื่อขอบพระคุณพระองค์ ถึงสิ่งที่ผ่านมาในอดีต ข้าพระองค์พบกับ การช่วยกู้ ข้าพระองค์พบกับ การปกป้อง ข้าพระองค์พบกับความรัก ที่ประเสริฐของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า และแม้ในเวลานี้ ข้าพระองค์ยังพบก อก ภูเขา ที่เป็นตัวแทนของความทุกข์ยากลำบาก ความท้าทายในชีวิต ที่ข้าพระองค์จะต้องเผชิญ สิ่งที่ข้าพระองค์ไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้ ข้าพระองค์ต้องผ่านมันไป ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ เพื่อขอพระองค์ทรงพาข้าพระองค์ผ่านไป ขอพระองค์ทรงพาข้าพระองค์ผ่านไป ความยากลำบาก จะยอมหมอบกราบลง ต่อองค์พระเจ้า ต่อองค์พระเยซู ความยากลำบาก จะพ่ายแพ้ไป ความยากจน จะพ่ายแพ้ไป เพราะข้าพระองค์เชื่อว่า ไม่มีสิ่งใด จะขัดขวางพระองค์ได้ ข้าพระองค์ขอเลือกที่จะอยู่ฝ่ายพระองค์ ข้าพระองค์ขอเลือกที่จะติดตามพระองค์ ข้าพระองค์ขอเลือก ที่จะเชื่อฟังพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้า ข้าพระองค์เคยผ่านความทุกข์ยากลำบากมา และความทุกข์ยาก เหล่านั้น ทำให้ข้าพระองค์ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ข้าพระองค์เคยผ่านความทุกข์ยากเหล่านั้น อย่างอัศจรรย์ เพราะเหตุนี้ ข้าพระองค์จึงเชื่อว่า พระเจ้าของข้าพระองค์นั้น แสนดี และทรงทำได้ในทุกสิ่ง ขอเพียงพระองค์พอพระทัยที่จะช่วยกู้คนของพระองค์ ข้าพระองค์จะได้รับการช่วยกู้ เหมือนที่พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์มาแล้วในอดีต เพราะเหตุนี้ ข้าพระองค์จึงขอประกาศว่า ทุกภูเขา ทุกอุปสรรค จะไม่มีชัย เหนือพระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์จะได้รับพระเกียรติ คำแซ่ซองสรรเสริญจะเป็นของพระองค์ ดวงตาของข้าพระองค์จับจ้องอยู่ที่พระองค์ และข้าพระองค์เห็น ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ใจของข้าพระองค์ก็เชื่อเช่นนั้น ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ทรงพระชนม์อยู่ และไม่มีแม้แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ ไม่มีอะไร ที่ยาก เกินกว่าพระเจ้า และข้าพระองค์จะดำเนินชีวิต ด้วยความเชื่อ และความไว้วางใจ ข้าพระองค์เชื่อว่า ทุกอุปสรรค พระเจ้าของข้าพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าธงชัย ทรงเป็นพระเจ้าที่นำชัยชนะ มาสู่คนของพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ เป็นผู้ที่ประทานชัยชนะ เป็นผู้ที่ทรงช่วยกู้ พระเจ้าของข้าพระองค์ เป็นพระเจ้าที่ทรงอวยพระพร แก่คนของพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ เป็นพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียม สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ดียอดเยี่ยม เพราะพระวจนะของพระเจ้า ได้บอกไว้ ว่าสิ่งที่ ตามนุษย์มองไม่เห็น สิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง นั่นคือสิ่งที่พระเจ้า ทรงจัดเตรียมไว้ สำหรับ คนที่รักพระองค์ พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมไว้ สำหรับคนที่รักพระองค์ ข้าพระองค์จึงขอเลือก ที่จะรักพระเจ้าของข้าพระองค์ ด้วยสิ้นสุดความคิดสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ ข้าพระองค์ขอเลือก ที่จะแสวงหาพระองค์ ติดตามพระองค์ เชื่อฟังพระองค์ พระเจ้าจะทรงจัดสำรับ ให้แก่ข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตา ศัตรูของข้าพระองค์ แม้ศัตรูอยากจะ ทำลายข้าพระองค์ แต่พระเจ้าของข้าพระองค์ จะทรงปกป้องข้าพระองค์ไว้ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ พระวจนะของพระเจ้า บอกไว้ว่า แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงเปรมปรี ภูเขาทุกลูกเอ๋ย จงคล้ามกลัว เพราะพระยาเวห์ ทรงครอบครองอยู่ ไม่มีอะไรเลย ที่ยิ่งใหญ่ กว่าพระเจ้า และข้าพระองค์ ที่เป็นคนของพระเจ้า จะชื่นชมยินดี ในความรอด ที่ข้าพระองค์ได้รับ ข้าพระองค์จะรอด จากทุกปัญหาต่างๆในโลกนี้ ข้าพระองค์จะรอดจากความยากจน ข้าพระองค์จะรอดจากความเจ็บป่วย ข้าพระองค์จะรอด จากการถูกโจมตีหรือการถูกทำร้าย ไม่มีผู้ใดสาปแช่งข้าพระองค์ได้ เพราะพระเจ้าทรงอวยพร แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร่าเริงยินดี ถวายแด่พระเจ้า สืบไป ตลอดไป ผู้ที่ดำเนินชีวิต อยู่ในความรักของพระเจ้า เขาจะไม่กลัว แต่เขาจะสามารถชื่นชมยินดี เขาจะไว้วางใจ ในทุกสถานการณ์ เพราะเขาจะไม่ได้เอาตาของเขา ไปมองที่สถานการณ์อีกต่อไป ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอพระองค์อวยพระพร แก่พี่น้องชายหญิงของลูก ผู้ซุ่มแสวงหาพระเจ้า น้ำพุแห่งชีวิต จะพุ่งขึ้น จากภายในพวกเขา จะพุ่งขึ้น จากภายในจิตวิญญาณของพวกเขา น้ำธำรงชีวิต จะไหลออกมาจากพวกเขา และเขาจะสามารถเกิดผลได้ทุกฤดูกาล เศรษฐกิจของเขา จะไม่ขึ้นกับเศรษฐกิจในโลกนี้อีกต่อไป แต่เศรษฐกิจของเขา ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ ในสวรรค์ ซึ่งพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของ และพระเจ้าจะทรงอวยพระพรแก่คนของพระองค์ ไม่ว่าเขาจับต้องสิ่งหนึ่งสิ่งใดเขาทำธุรกิจการงานอะไร พระเจ้าจะทรงอวยพระพรแก่พวกเขา นี่คือความเชื่อของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงอวยพรแก่พวกเขา เขาจะอิ่ม ในความแสนดีของพระเจ้า เพราะเขาได้รับ และเขาได้พบ ความแสนดีของพระเจ้าทุกวันเรื่อยไป การทรงสถิตของพระเจ้า อยู่ในชีวิตของพวกเขา พระองค์ปรารถนาจะอยู่ใกล้คนของพระองค์ และพวกเราจะสัมผัส ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าที่อยู่ภายในพวกเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตของพวกเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ไม่เพียงแค่พระองค์ปกป้องพวกเรา แต่พระองค์จะทรงนำทางชีวิตของพวกเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องชายหญิงของลูก ลูกหลานของเขาจะเต็มไปด้วยพระพร มีพระพร มรดกของพวกเขา คือพระพรของอับราฮัม และการปกป้อง ของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร ลูกขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน